กลิ่นและแมลงวันปัญหาสำคัญสำหรับฟาร์มเลี้ยงหมูที่ทำให้อยู่กับชุมชนไม่ได้ แต่ที่บ้านห้วยลาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่มีทั้งกลิ่นแล้วก็ไม่มีทั้งแมลงวันครับ
เอ๊ะ แหม่แล้วจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ อาจารย์ ถ้ามีฟาร์มเลี้ยงหมูก็ต้องมีกลิ่นเหม็นสิครับ โอ้ย แต่ถ้ายืนยันว่าไม่มีจริงๆ อย่างนี้ก็ต้องพิสูจน์กันสัหน่อยแล้วว่า ที่นี่เขามีเคล็ดลับดียังไง
จุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากปัญหาเนาะปัญหาของการเลี้ยงหมูเนี่ยมันจะมีปัญหามากเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องแมลงที่ออกไปรบกวนชาวบ้านแล้วก็ออกไปรบกวนนักเรียนอะไรพวกนี้ครับเลยมานั่งคิดกันว่าทำยังไงจะแก้ไขปัญหาเรื่องมลภาวะได้คณะผมก็เลยพาชาวบ้านภายใต้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสส.ก็ไปดูงาน ที่ขอนแก่นที่อำเภอสีชมพูพอกลับมาก็เริ่มดำเนินการกัน
อ๋อ ผมรู้แล้วล่ะครับ การดำเนินการที่ว่านั้นก็คือ โครงการพลังงานก๊าซชีวภาพ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนยังไงล่ะครับท่านผู้ชม เพราะการทำบ่อก๊าซชีวภาพนี้ นอกจากจะทำให้ปัญหากลิ่นและแมลงวันหมดไปได้แล้ว ยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกใช่ไหมล่ะครับ คุณจีรศักดิ์
วัตถุประสงค์หลักของการทำเนี่ยก็คือว่ากำจัดมลภาวะแหละแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ชาวบ้านมีพลังงานทดแทนที่เป็นแก๊สชีวภาพใช้เพราะว่าบนพื้นที่สูงเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องค่าขนส่ง
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะบ้านห้วยลาดแห่งนี้เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บนขุนเขาที่ห่างไกล ก็เลยทำให้ค่าขนส่งเชื้อเพลิงนั้นแพงขึ้นกว่าปกติแหม่ แต่ตั้งแต่ชาวบ้านที่นี่เขาทำบ่อก๊าซชีวภาพจากขี้หมูแล้ว ปัญหาเหล่านั้นก็หมดไป มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วย
ความเป็นอยู่ที่ดีนี่แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งมันลดรายจ่ายเนาะสองมันลดมลภาวะสามเนี่ยการทำบ่อแก๊สชีวภาพมันได้มากกว่าแก๊สเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยน้ำที่มันออกมาจากบ่อล้นเนี่ยมันเอาไปทำหัวเชื้อชีวภาพได้แล้วก็ตอนนี้ ชาวบ้านก็ต่อยอดมาเป็นลานตากแล้วก็เอามูลเนี่ยไปตากแล้วก็เอาไปทำเป็นปุ๋ย พอดีหมู่บ้านนี้เขามีโรงผลิตปุ๋ยด้วย ก็จะ นำไปสู่การผลิตปุ๋ยหมักต่อไปครับ
โอ้โห ประโยชน์เหลือหลาย กระบวนการหมักก็ง่ายง่าย ชาวบ้านอย่างเราๆก็ทำได้ เพียงแค่ล้างคอกหมูแล้วให้ขี้หมูไหลลงบ่อหมักที่สร้างขึ้น ขี้หมูก็จะถูกหมักด้วยเชื้อจุลินทรีย์ และเกิดเป็นก๊าซชีวภาพให้เราได้ใช้กันนี่แหละครับ ง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์แถมประหยัดอีกต่างหาก จริงไหมล่ะครับ คุณป้าอำไพ
ก่อนที่จะใช้แก๊สชีวภาพแต่เราก็ใช้แก๊สประมาณเดือนหนึ่งก็1,000 กว่าบาทพอทำเสร็จก็ใช้ ลดได้เยอะเลยล่ะค่ะ ลดได้หมดเลยของที่ว่าใช้เดือนละ1,000 กว่านะคะ เราก็ไม่ได้เสียเลยตอนนั้นนะ
จากขี้หมูที่เคยเป็นปัญหาบัดนี้ ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนและที่สำคัญยังสร้างความยั่งยืนทางด้านพลังงานอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน